นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำขนมจากเรื่อง Squid Game แต่ในเมื่อที่เราเป็นเด็กเกินไปนะ ใช้แป้งโดมากดีกว่า เอ้าว่าไงพี่นัทเรากำลังอัดคลิปอยู่ โอเคโอ้ยแล้วเขามาเสียงดังอะไรกันตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี่ขอไปสวัสดียากก่อนนะ
อาม่านอนอยู่ไม่ต้องหรอก อะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบไปหลังบ้านเห็นหมาพี่นกตัวสีดำเออใช่เห็นด้วยทั้งคืน
โอเค นี่เลยคือตัวปั๊ม
เห็นโจรไหม ไปเสือกมัน แกอะ ปีนลงมา
มีการพูดคำหยาบอย่าเลียนแบบตามนะทุกคน
แอบดู
ของไม่ดี
ผม เธอรู้ไหมว่าพ่อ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 เราทำงานได้เฮ้ย
อ่ะนี่ไงได้
นี่ไง เสร็จแล้ว
ไม่ชวนเลยนะ
เสร็จแล้ว
เราได้แล้วค่ะ รูปโลมา
โอ้หมด
โอเค
ถ่ายคลิปอะไรกันอยู่
ถ่ายคลิปเล่น เรา
เดี๋ยวเราบอกว่าเราไปเล่นหลัง
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวถือให้
บ้านไหม
มันร้อนอยู่ตะกี้หนูเห็นไปมันมีแดด
มาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
มืดจริงครับ
นี่เลยทุกคน
มืดจริงครับพี่เล่นสเก็ตบอร์ดหลังบ้านอยู่เลยครับ
ใช้
อ๋อ
อืด
ถ้าหักแกโดนยิง
ว่าว่าแต่เขาไม่ไป
เอ้ยเอ้ย
easy
หวุดหวิด เพราะว่า
ฉีกทีเดียวเลยเพราะว่าแป้งมันนุ่ม
เออจริง เพราะมันแค่ดินน้ำมันแป้งโดนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้ มันแข็งนะ พอมันแข็งแล้วมันอาจยากเหมือนน้ำตาลเลย ยิ่งยาก
และและอีกอย่างนึงคือ
ยากกว่าน้ำตาลด้วยซ้ำ
และ เรารู้วิธีทำด้วย ใส่ ใส่น้ำตาล
เราจะยิงพี่น็อตก่อนคนแรกเลยนะโอเค
โอเค
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่ยิงแกก่อน
อืม
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่เป็นเอง
เออ
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นเอง
นี่นะครับทุกคน สวยไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ถามจริง สวยไหม
บ๊ายบาย
โอเค
อ้ายอะไรกันเนี่ยไม่รู้ไม่รู้
ผู้เล่นศูนย์ศูนย์หนึ่ง